ครับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาสั่ง สินค้าจากเว็บไซต์ JIB กันนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะสั่งสินค้าออนไลน์เนาะเราไม่ได้อยู่ในเขตของกรุงเทพและปริมณฑลใดๆทั้งสิ้น ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับ ตอนนี้เรากำลังทดสอบการสั่งระบบ สั่งสินค้าจากเว็บไซต์ JIB กันเนาะ ขั้นแรกนะครับให้ทำการสมัครสมาชิกก่อนแต่ผมสมัครไปแล้ว เราก็เข้าสู่ระบบไปได้เลย รอสักครู่ แล้วเราก็ไปที่เลือกสินค้าเพิ่มเติมนี่ก่อนก็ได้ครับ หรือว่าจะ เข้าไปชอบเลือกซื้ออะไรกันก็ได้ โดยณวันนี้ ผม จะสั่ง สินค้าพวกนี้นะครับ ซึ่ง ได้ไปดูจากแอดไว้มาก่อนละ เราจะสั่งผ่าน JIB กันว่าวันนี้ ถ้ามีเสียงรบกวนไงก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีห้องติดกับ ข้างนอกบ้านเนาะ อันดับแรกนะครับ เราจะเอา CPU ก่อน เมื่อกี้ก็กดถูกแล้วไม่ใช่ <laughs> กดผิดไปแล้วครับ CPU เป็น Socket 1150 เป็น Pentium G เนาะ G3250 ตัวนี้แหละ กด buy ไปเลยแล้วมันจะรอสักแป๊บ สินค้าจะไปอยู่ในคลังของเรานะครับ เลือกสินค้าเพิ่มเติมเพราะเราจะสั่งอีก ต่อมาคือแรม กดผิดอันไหนวะDDR3 บัต 1600วันนี้เราใช้เป็นของ Kingston HyperX สีขาวนะครับ ต่อมา Motherboard Motherboard เป็น Socket 1150อันนี้เราดูเป็นของ มีหรือเปล่าเนี่ย ASRock เมนบอร์ดที่เราต้องการ ไม่มีนะครับ หรือว่ามีเราหาไม่เจอหรือเปล่า ตอนนี้ผมหาเป็นH81M VGC H81M นี่อัน440รอสักครู่เหมือนเดิม เลือกสินค้าเพิ่มเติม ต่อมาคือ CD-ROM ไม่รู้เขาใช้กันอยู่หรือเปล่าแต่ผมก็ใช้นะ เพราะมันก็ได้เบิร์นแผ่นเก็บข้อมูลไว้เหมือนกัน มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ CD-ROM internal ตอนนี้เราเลือกใช้ของ LG LG เลือกอะไรถูกๆไปก่อนเพราะเราไม่ได้ใช้อะไรมาก แต่ขอให้ดูเป็น SATA ไปก่อนนะครับ มันจะได้เข้ากันได้ และสิ่งสุดท้ายคือฮาร์ดดิสก์ ส่วน supply กับเคสไม่มีแล้วนะครับ ไม่ถูกอันนี้เนาะ ลืม ฮาร์ดดิสก์ for PC 500 จิกก็คงพอ มีไหมเนี่ย Disk for PC 500 จิก500 จิก นี่ไง ไม่ได้ใช้อะไรเยอะครับ500 จิกก็คงเหลือๆ 6,200 หรือเปลี่ยนเป็น1 TB 10 8 500 จิกอีกแบบ เพราะถ้าเกิดให้น้องผมเอา1 TB ไปเดี๋ยวมันก็ไปโหลดอะไรไม่รู้เยอะแยะมาก โอเคครับ ขอพักแป๊บนะ กลับมาแล้วครับไปดูนะแป๊บหนึ่ง ที่อยู่นะครับเราได้เขียนไว้แล้ว เรากดวิธีการจัดส่งสินค้าเลย ได้รับสินค้าจะส่งฟรีนะครับเพราะไม่มีค่าจัดส่งเพราะมันเกิน30 บาทเอ้ยเกิน 3,000 บาทขออภัยนะครับจำผิด โดยครั้งนี้เราจะชำระเงินปลายทาง ยืนยันการสั่งซื้อ แดง เรียบร้อยนะครับ สั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ก็ยัง เราต้องการให้ออกใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบด้วยนะครับ พูดนี่ก็คือขอบินไว้ ยืนยัน โอเคครับยืนยันการสั่งซื้อ ปั๊บ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาต่อกัน เมื่อได้รับสินค้าแล้ว คนนะครับวันนี้ สินค้าจาก JIB Online ที่เราสั่งไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ วันนี้เขาก็มาส่งแล้ว ถือว่าไวเหมือนกันนะ จากกรุงเทพมาลำพูนวันเดียวเนี่ย โอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราแกะเลยเนาะ อันนี้รูปแบบในการแพ็คของเขา ก็ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ โอเคแกะเลยดีกว่า มีสติ๊กเกอร์ ที่เขาล็อกมาเนาะ แล้วก็แกะเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เปิดมา เราพบกับ วัตถุกันกระแทก ขนาดใหญ่มาก เยอะจริงๆที่เขาให้มา แค่ไปนอนยังได้เลยเนี่ย สองชั้น เขาแพ็คมาดีดี อันนี้คือ CD-ROM นะ แกะเลย เอ๊ะแต่แปลกทำไมเขาไม่ให้กล่องมาด้วย หรือผมสั่งไม่มีกล่องก็ไม่แน่ใจ เป็น CD-ROM เอ้ย DVD-ROM ของทาง LG ถือว่าใช้ได้ เอาวางไว้ก่อน เอาวางไว้กับวัตถุกันกระแทก นี่แหละคือหัวใจสำคัญ มาถึงแล้วครับ Intel Pentium G3250 Socket 1155 เอ้ย 1150 เนาะ โอเค นี่แหละครับสิ่งที่กลัวที่สุด ในการขนส่งเพราะมันห้ามตก เลยแม้แต่แอะเดียวมันคือฮาร์ดดิสก์นะครับ จากทาง Battle Blue ความจุ500 จิก เขาก็ห่อมาหนาเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไม่หนา หนามากมาก แกะซองมาเรียบร้อยแล้วก็แกะติดประกันมาเนาะ ขอติดประกันให้บนหัวไม่อยู่ เป็นประกัน3 ปีนะครับจากทาง JIB Online เครื่องผมแอดไว้ อันนี้ก็มา JIB กันเนาะ เอาทิ้งไป อันนี้คือ แรมนะครับ ประกันตลอดอายุการใช้งานจากทาง Kingston HyperX เดี๋ยวเราก็มาแกะกล่ อีกทีหนึ่ง และนี่คือส่วนสำคัญที่สุด นั่นคือ motherboard แกะได้เลย แกะด้านนี้ โอ้โหมาอย่างปลอดภัยเลย ใส่ SATA มา2เส้นโอเคครับ ครบพอดี และนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ข้างในไม่มีอะไรเลย มันมีด้านนี้ผมก็ไม่ลืมดู โอเคครับใบเสร็จรับเงิน จำเป็นต้องอ่านนะ เงื่อนไขรับประกันสินค้า การเคลมสินค้าที่เสียภายใน7วัน โอ้ ไม่ทำเสียดีกว่าเนาะแล้วก็สุดท้ายมันก็จะมีวัตถุกันกระแทก เยอะจริงๆอะ เอาเก็บกลับที่เดิมเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยดีกว่า เก็บ ใส่กล่อง เก็บมันลงไป คลิปนี้จะเป็นการ รีวิวสินค้าจากทาง JIB Online ซึ่งที่เรา สั่งมาและได้แกะกล่องไปครั้งนี้จะเป็นการแกะเพื่อดูว่าสินค้าที่เขาส่งมา อยู่ในสภาวะปกติหรือเปล่า อันดับแรกเราขอเอาฮาร์ดดิสก์นี้ลงไปข้างล่างก่อนเพื่อความปลอดภัย เราจะมาแกะในส่วนของแรมก่อนซึ่งแรมตัวนี้เป็นของ Kingston HyperX นะครับ DDR3 บัส 1,600 เมกะเฮิรตซ์ เราทำการแกะเลย ซึ่งแรมมันก็ประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่แล้ว มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะนอกจากแรม แค่หนึ่งแผง สติกเกอร์มีให้ไหม มีสติกเกอร์ให้ด้วย หนึ่งอัน ถือว่าอยู่ในสภาวะที่ปกติ มันก็ปกติอยู่แล้วนะเพราะแรมมันก็สุ่มสี่สุ่มห้ามันไม่ค่อยเสียกันนะ สวยมาก ไม่ใช่ตัวนี้ดีกว่าคอมเรา ที่อีกทาง มันออกมายังไงวะ อย่างนี้ ต่อมา จะเป็นส่วนของ CPU ซึ่งในกล่องเหมือนเขาว่าจะให้ heatsink มาด้วยนะ ไม่ใช่เหมือนว่าปกติมันก็ให้มาแล้วนะ แกะกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตัวนี้มีทั้งหมด2 core 2 thread นะครับแล้วก็มี กราฟิก onboard อยู่นิดหน่อย ก็เอาไปใช้แค่ดูหนังอะไรก็น่าจะเพียงพอ แค่ ตก อันนี้เป็นส่วนของสติกเกอร์ นะครับ Intel Pentium เป็นตัวใหม่ นี่คล้ายๆ Skylake เนาะ ที่จริงมันไม่ใช่ Skylake นะ R150 นะ ทำสติกเกอร์มาอย่างกับ Skylake เลยอะ สวยดีสวยดี เอาวางไว้ก่อน นี่เป็นส่วนของ Heat Sink นะครับ แล้วเขาก็จะแปะ ตัว ซิลิโคนมาให้ด้วย การเชื่อมต่อแบบ4 พิน เอาวางไว้ เดี๋ยวซิลิโคนเปื้อน ที่จริงถ้าเป็นคนไม่อะไรทำไมเยอะแยะก็ติดไปเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนซิลิโคน ปั๊บนี่คือส่วนของ CPU รู้สึกว่าผมเปลี่ยนการเขียนแล้วนะ เปลี่ยนติดให้มันดูแบบอลังการเยอะกว่าเดิมเลย ของผมมีนิดเดียวเองเขียนไว้อะ ถือว่าปกติเนาะเอาไปกองไว้กับที่เดิม นะจ๊ะ ต่อมาในส่วนของ CD-ROM อันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เพราะมันให้เพียวๆมาเลย driver ก็ไม่ให้มา ต้องหาโหลดอีกแล้วใช่ไหม ปกติมี driver ไหมมีเนาะเดี๋ยว auto driver ลงก็ได้ ส่วน สิ่งที่เปราะบางที่สุดนะครับ นั่นคือฮาร์ดดิสก์ นะจ๊ะ กรรไกรค่อยๆแกะดีกว่า เปราะบางเปราะบาง ส่งมาในถุงกันไฟฟ้าสถิตแล้วก็ซีลมาอย่างดี ชวิง ถือว่าปกตินะ พยายามอย่ามือสัมผัสแผงวงจรมันนะครับ ถ้ามือเราเป็นเหือดอาจจะทำให้เกิดคราบออกไซด์ แล้วมี Do Not Eat มาให้ด้วย สารกันความชื้น Do Not Eat ห้ามกิน และส่วนสุดท้ายนั่นคือส่วนของเมนบอร์ดในชิปเซ็ต H81M เป็นเมนบอร์ดราคาประหยัดเนาะ เปิดกล่องมาเราพบกับคู่มือการใช้งานไม่อ่าน แต่จำเป็นต้องอ่านในส่วนของ พอร์ตในการ เชื่อมต่อนะครับ มันก็มีเยอะหลายภาษาเหมือนกัน นี่เป็นส่วนของ Back I/O Panel มีไม่กี่ช่องเองเนาะ เอาวางไว้ ต่อมาเป็นส่วนของ DVD Software Driver จากทาง ASRock นะครับ เดี๋ยวให้ลงก็ได้เนาะ และนี่เป็นส่วนของสาย SATA มีให้2เส้นนะครับ เป็นหัว 90 องศา 1 เส้น แล้วก็หัวไม่เห็นนะ ไม่เห็น แกะได้ เป็นหัว 90 องศา 1 เส้น โฟกัสสิ โฟกัสสิ โทรศัพท์โฟกัสสิ 90 องศา 1 เส้น แล้วก็หัวตรง 1 เส้นเนาะ ก็วางไว้ ฟืบเปิดมาแล้วพบกับวัตถุที่อยู่ในถุงป้องกันไฟฟ้าสถิต เป็นบอร์ด เป็นไซส์ขนาดมินิ ITX เนาะ เล็กๆกระทัดรัด ใช้งานง่ายๆ ไม่ต้องอะไรทำไมเยอะแยะ แฟบ นี่สวยงามมากเลย